เรียบร้อยครับ กัดสองบาทบ่ถืกหยุดเขย่าเขย่าเขย่าให้ ซ้ำอีกบาทนี้เต็มคอเลยครับ โอ้ ใส่สวยอีกแล้ว ใส่สวยเลย ใส่สวยครับตัวนี้ เต็มปากเลยครับ บักตู่นะครับ งานเลื่อย พันปลาย อยู่ใดบ้านนี่ <laughs> ครับ โอ้ เต็มปากดีกันนะครับ กัด ที่แรกลงจากฝั่งมากัดบ่ถืกนะครับ ปุ๊โหลด ปุ๊บาทสองก็ยังบ่ถืกอยู่ ก็เลยหยุดเขย่าเขย่าออกมา ออกมากำลังสิวิดหญ้านะครับ ใส่วันนี้เต็มปากเลยครับ บักตู่สีขาว ฝากผลงานเลยนะครับ กบยางไทภู สุดยอดครับ